การเดินทางของชาวคณะแก๊งวัยรุ่นเที่ยวป่าไปใช้ชีวิตกลางผืนป่าใหญ่ ผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเป็นการเดินทางที่โคตรสนุกมันและฮามาก เราเดินทางกันในช่วงพายุเข้า และมีรถไฟฟ้าคันแรกของโลก ที่เข้าป่าทุ่งใหญ่นเรศวรไปรับชมความบันเทิงของพวกเรากันครับ เป็นรถไฟฟ้าคันแรกของโลกที่ลุยผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรครับผม
เออได้ได้นะ
เช้ามีประกาศด้วยนะ
เหรอ
เห็นประกาศว่าที่เนี่ยแล้วก็อำเภอไหนบ้างอะที่มีโอกาสเสี่ยง เรื่องแผ่นดินสไลด์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงปอนส่งมา
ผมมีคำถามสมมติถ้ายางมันแตกมันรั่วมันฉีกเนี่ย ไม่มียางอะไรนะครับบอกก่อน
ชิบหาย
ขาดเลยโอ้ดู
มันหลุดได้ไงพี่บาย
ไม่รู้ผมขับมาเมื่อกี้อยู่ๆมันก็สั่น
สรุปว่า
มาอีกล้อหลุดปุ๊กเลย
ล้อหลุดท่าไหนนะ
นี่แหละคือสิ่งที่เราหาซื้อไม่ได้ที่พารากอน
นี่ อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าหน่วยเสน่ห์พ่องครับ เพื่อเดินทางเข้าสู่ทุ่งใหญ่นเรศวรครับ เส้นทางเกาะสะเดิ่งครับ ตอนนี้เราก็มาทำการลงทะเบียนเนาะ ทำการลงทะเบียนตอนเช้า
ที่เป็นโชเฟอร์ รถ แต่ละคันขอ บัตรประชาชนก็ได้ใบขับขี่ก็ได้ครับ
อ๋อ ต้องกรอกรายละเอียดก่อนนะจริงๆ เราทำเรื่องขออนุญาตจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเนาะ มีพี่ๆหลายๆคนถามมาว่าการเข้าศึกษาธรรมชาติเส้นทางทุ่งใหญ่นเรศวรต้องทำอย่างไรบ้าง ก็คร่าวๆ คือทำเรื่องผ่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรครับว่าเราจะมากี่คัน มาวันไหนมากี่คนครับ แล้วก็มาทำเรื่องอีกทีที่หน้าด่านเสน่ห์พองครับ โดมไปทำเอกสาร
มีตัวตนอย่างชัดเจนครับ
นี่
เดี๋ยวเราทำเรื่องกัน
ทำเรื่อง
รถอีกคันหนึ่งเนี่ยขึ้นไปป่ะครับ
เป็นโฟวินครับคันนั้นนะครับ นี่พี่เขาถามว่าไงนะ
พี่เขาถามว่ารถไฟฟ้าจะไปได้เหรอ ออโตแกรมกำมัดขึ้นมา
พี่เขาถามว่าคันเล็กไปด้วยเหรอ
ไหนดิ
คร่าวๆวันนี้เรามีในทริปเราประกอบด้วยใครบ้างครับผม
ออโตแกรมครับตัวตึงกับเจคู่ซิก
นี่รถไฟฟ้า
แล้วก็เนี่ยเลสบอยมากับ ARB เต็มระบบนะ
นี่
D-Max ปี 2008
กันชนหน้าของอะไรทำไมมันหลอดจังครับ
ARB ครับผม
ARB ครับ
กันชนหน้ากันชนหลัง ARB ฮะบันไดข้าง M แม่กองแล้วก็เป็นจากทุเล่
โชคครับ
SHOCK POINT ครับผม
นี่ อันนี้พี่ปอนกระบวนการ
ของร้านกระบวนการยางครับ ตัวนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร
signature ของเป็น
ไม่ถึงว่าตัวแบก
ตัวแบก
เป็นตัวแบกของงานถ้ามีอะไรคันนี้น่าจะลากได้
นี่อ๋อเดี๋ยวเราวัดยางด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
นี่รถพี่เอ็มรถซิ่งไทยแลนด์ครับความสูงต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับพี่
ไม่เกิน32เนี่ย 32.5
อ๋อความสูงต้องไม่เกิน 32.5 นิ้วนะครับผมไม่เกิน 32 นิ้วครึ่งครับผม แล้วก็หน้ากว้างหน้ากว้างเท่าไหร่นะพี่ปาย
10.5 ครับ ไม่เกิน 10.5
10.5 อ๋อก็คร่าวๆครับเราจะวัดยาง ไม่ให้สูงเกิน 32 นิ้วครึ่งกว้างไม่เกิน 10 นิ้วครึ่งอะครับเพื่อไม่เป็นการทำลายเส้นทางธรรมชาติเนาะเส้นทางอันเนี้ยเจ้าหน้าที่ต้องใช้ในการสัญจรชาวบ้านใช้ในการสัญจรก็เลยไม่อยากให้เป็นร่องลึกมากก็เลยจำกัดขนาดยางครับผมแต่วันนี้ทั้งแก๊งเรามากับ
ปล่อยแต่ยางเรา
BFKO3 ครับผมนี่ครับเป็นยางที่เหมาะสมกับสายแคมป์สายอุทยานบ้างครับ BFKO3 ครับวัยรุ่นจิปเปอร์
ใช้ทุกคันครับ นุ่มเงียบกว่า KO2 ชัดเจนครับ รีดน้ำดีกว่า อยากได้ต้องรางยางดีระเบิดดังเบนซ์การยางเท่านั้นนะครับ
อยากได้ยางเบอร์อะไรนะ
265 75 16ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ขอขอบคุณ BF Goodrich Thailand ครับผม
ขอบคุณเรื่องหน้าเลยนะครับ รับประกันจะใช้จนยางระเบิดเลยเน้นย้ำอีกทีนะครับ คลิปนี้เราจะเที่ยวโดยคำนึงถึงความปลอดภัย ไว้ทีหลัง
เกือบแล้วเกือบจะมีสาระแล้วแหละที่แรกอ่ะ
เกือบเกินอะไร เกือบแล้วก็นี่ครับรถของแอดมินโดมวัยรุ่นเที่ยวป่าพี่เอ็ม
ครับผม
รถพี่ไม่ผ่านอะ
ไม่ผ่านเหรอ
ไม่ผ่าน
เพราะอะไร
ยางเล็กเกินไป
เหรอ
จริงๆเขาจำกัดยางนะก็คือห้ามเกิน32 นิ้วครึ่งครับผม
เอ้า33ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โธ่
ความสนุกสนานต้องมาก่อนครับรถเพื่อนพังคือความสุขของเรา
<laughs> เนี่ยวัยรุ่นจิบแดกน้ำมันไม่เกรงใจใครเนี่ย พี่นนท์ไม่อยู่พี่ว่าเจคู่เป็นไง
ครับ ผมว่าน่าจะได้แค่2ห้วย
ได้แค่สองถ้วย
ใช่ที่เหลือก็ต้องลากเอา
ที่เหลือลากเอา
ใช่แต่เราก็จะพา น้องไปจนถึงจุดหมายให้ได้ครับทริปนี้เพราะว่า
พานี่คือลาก
ลาก
ผมมีคำถาม สมมติถ้ายางมันแตกมันรั่วมันฉีกเนี่ย ไม่มียางอะไหล่นะครับบอกเลย
ชิบหายพี่เอาเรื่องจริง
จริงๆมันมีแต่ชุดซ่อม
ไม่มีอย่างอะไร
ไม่มี
ผมถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าถ้ารถมีปัญหาทิ้งไว้ที่นี่ได้
ได้ครับถ้าเกิดรถมีปัญหาจอดทิ้งเกิน1 คืนได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่
ก็คิดบวกเข้าไป
เอ้ยแต่พี่มีในใจแล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์นี่แหละ
โอ้โหอนุสรณ์ไม่ได้คุยกันว่าจะไปถึงนะคุยกันว่าจะทิ้งรถแล้วอะเกาะสะเดิ่ง 15 กิโลพร้อมเดินทางเข้าสู่ป่าใหญ่ครับทุ่งใหญ่นเรศวรครับอันนี้มากับเสมียนชกควายเหมือนเดิมครับผม อันนี้งดตอบไลน์แอดใช่ไหม
ร้านหยุดนะคะ
ร้านหยุด มาช่วงหลังพายุเข้าน้ำก็จะเละหน่อยๆก็จะมีบ่อโคลนนะครับผม นี่ครับเราเตรียมเอา ให้เจ้าฟอร์ดคนขิงอยู่หน้าเจคู่ครับเผื่อมีอะไรจะได้ลากเลยครับผม เป็นไงครับเหยียบโคลนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
มันนุ่มมากเลยว่ะ
สบายไหม อุ้ย จี๊ปคันนี้สวยจังทำที่ไหนครับ
ที่34ลีลากาลาดครับมีทางยากกว่านี้ไหมครับ
อันนี้แค่เริ่มครับผม
อ๋อ
น้ำขุ่นแปลกๆว่ะเติ้ลแต่ไม่ใช่แต่ปกติมันต้องใส่กิ๊กเลยนะน้ำที่เนี่ยมันขุ่นๆแปลกๆครับ มาแล้วครับเจคู่ครับผม ทำไมมันนุ่มนวลจังครับ
มันแบบมันนุ่มจริงว่ะ
นุ่มแบบนุ่มนวลเลย
เออมันชิลอ่ะเออแต่ยางเสี่ยวแม่งระเบิดที่หาย
ชิวเลยอะ <laughs> กิปเปอร์34ลีลากลาดครับ เฮ้ยขับไปกินเหนียวหมูไปอะ
ทางง่ายมาก
แล้วรีบมาถ่ายทันที่ไหนอะเดินยังไม่สุดเลย
พี่เปิ้ลสวัสดีครับ
ไม่ลึกเลยอ่ะ
ไม่ลึกเลยแต่สีน้ำนี่มันแบบ
เริ่มแดงๆแล้วนะ
เริ่มแดงๆแล้ว นี่ขับสองด้วย
ขับรถให้ไหมวิโก้อะ
ขับสองก็มาได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เอครับ น้ำไม่ค่อยใสเลยอ่ะ เหมือนมีน้ำป่า
สีมันเริ่มแปลกๆกระแสน้ำเริ่มเชี่ยว
สีน้ำเป็นไง ใช่สีน้ำมันเริ่มขุ่นๆอ่ะ
ทำไมวะ น้ำป่า
อาจจะมีน้ำป่า
เอเค รถไฟฟ้าลุยน้ำป่าได้
มันวิ่งได้เหมือนเรือไหม
ไม่รู้
มันวิ่งได้เหมือนเรือไหม
ก็เดี๋ยววันนี้จะรู้พร้อมกันแหละเบนซ์
ได้
เป็นคนบอกพี่มาพี่จะไม่คว่ำร่องนะ
พี่จะลงร่องหรือคล่อมร่องครับ
ไม่ลง
นี่ครับดูการลีลาของออโต้แกรมครับ เฮ้ยน้ำสีมันขุ่นๆอ่ะ
มันดอกออกแดงๆปะ เมื่อเช้ามีประกาศด้วยนะ
เหรอ
เห็นประกาศปะ
เหรอ
เขาประกาศเลยนะ
ประกาศว่า
ว่าที่เนี่ยแล้วก็อำเภอไหนบ้างอะที่มีโอกาสเสี่ยง เรื่องแผ่นดินสไลด์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงปอนส่งมา
เหรอ
อยู่ในกลุ่มปะ ปอนส่งในกลุ่ม
แล้วเราเข้ามาแล้วไงอ่ะ
เข้าแล้วก็ต้องเข้า
เอ้ยไปกันต่อ เฮ้ยพี่มีเรื่องจะคุยด้วย
ของดีอะ อะไร
น้ำแม่งขุ่นแปลกๆว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
กลับมาละ
ไม่กลับดิ
เอ้า
มาขนาดนี้แล้วไปดิ ไปแล้วครับเลดบอย ขออีกรอบเกมอะไรนะ
ได้กันชน ARB มานี่ดูห้าวขึ้นเยอะเลยอะ
หมายถึงรถใครครับ
คันดีแม็กสีดำอะครับ
เขาแอคจัดเลยอะครับผม
ใส่ ARB แล้วทรงพลังขนาดนี้เลยครับ
แต่ผมพอรู้เจตนาที่ติดสติกเกอร์ข้างตัวใหญ่ๆอยู่นะ
ยังไงครับ
เราติดไว้กันรอยสีถลอกอะครับ
ผมว่าเอาไม่อยู่อะมีบุบรอบเนี้ย
เข้ามาอยู่ลำห้วยที่ 4 แล้วครับผมนี่ครับการเดินทางเราก็ยังราบรื่นดีครับเดอะแก๊งยังอยู่กันครบครับผมเจ้ารถคันน้อยยังอยู่ครับโดมถ้าเกิดช้าเอากันชนดันเลยนะ ยอมใจจริงๆครับเจคู่ครับผมมาจนได้ นี่ครับ การเดินทางลำบากขนาดไหนครับ ดูตากล้องครับผม
สุดยอดเลยครับ
ก็ชิวๆครับล่าสุดเจคู่เปิดฝากระโปรงดูอะไรไม่รู้บอกว่าเซ็นเซอร์ลมยางหายไปหนึ่งล้อ
ไปดูดิไปดูไปดูไปดิเป็นไรอ่ะพังแล้วเหรอ
อาการตอนนี้ที่เจอนะ
คือหล่อหลัง
เซ็นเซอร์ล้อเซ็นเซอร์ลมยางล้อหลังซ้าย
เป็นไง
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
แต่ยางไม่รั่วนะยางยังอยู่
ชิบหายที่คุยไว้เรื่องยางรั่วอาจจะเป็นเรื่องจริง
ปิดเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ได้ใช้ได้
ผมว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ดีครับ
เตือนว่า
เราอาจจะต้อง service ยางกันในป่า
ยางเบอร์อะไรนะ
22559
ตอนนี้ในป่ามีแต่2358516
นี่
ตัวสังขะก็ไม่มีอ่ะ
นี่ครับเราเข้ามาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ สะเดิ่งอีกไกลไหมครับสะเดิ่งอีกไกลไหมครับ
ได้ใกล้ครับ
ใกล้ๆแล้ว
จากที่ไหนพวกมาในครึ่งทางกว่าแล้ว
ตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้เราเข้ามาครึ่งทางแล้วครับผมตอนนี้ครึ่งทางแล้วรู้สึกยังไงครับกับบรรยากาศ
หิวข้าวครับต้องการร่างกายต้องการการกินข้าวริมลำธารครับ
กินข้าวได้ยังอ่ะ
กินข้าวได้ยังจะเอาตรงนี้เลยปะล่ะ
ไม่เอาตรงไหนอ่ะตรงไหนที่ใหญ่ที่ยาว
หิวข้าว ถึงจุดเช็คอินตอนเที่ยงครับเดี๋ยวเราไปพักเที่ยงทานข้าวกันครับกับบรรยากาศสุดฟินกลางลำธารในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเนาะโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับโบเยครับ น้ำขุ่นๆอย่างนี้มีโอกาสเจอน้ำป่าไหมครับ
คืนนี้น่าจะช่ำครับฝนน่าจะตก
ฝนน่าจะตกครับ
ใช่อากาศอย่างนี้
แล้วน้ำขุ่นอย่างนี้มันแบบมีโอกาสน้ำมันจะขึ้นสูงมากกว่านี้ไหม
ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวน้ำป่าก็ น่าจะรอลุ้นครับ
เขาบอกมีรอลุ้นน้ำป่า
เพราะตอนนี้มันก็เริ่มขุ่นนะถ้าหนักอีกแบบยาวๆก็ไม่แน่
รู้สึกอบอุ่นครับ ไม่ร้อนครับ แล้วก็อากาศดีครับชื้นๆเย็นๆซ้ายขวานี่คือลำธารที่แบบ ถ้ามีเวลาผมจะอยากลงไปนอนแช่นะ
เล่าความรู้สึกหน่อยครับผ่านมาประมาณใกล้ถึงแล้ว
สบาย ทางดี
feeling เป็นไงบ้าง
ดีกว่าเขาไผ่
ดีกว่าเขาไผ่คืออะไรวะ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มี
เขาไผ่มันแคบ
ARB
โอ้นี่มีกันชน
ใช่พอมีกันชนปุ๊บขับง่าย
สมมุติว่าคนอยากถามว่า feeling ทุ่งใหญ่เป็นไงบ้างจะเล่าว่าไงครับ
ดีผมว่าควรมานะ มาหน้าร้อนน่าจะดีง่าย
อ้าวใครร้องหิวข้าว
ผมครับ
ไปกินข้าวอันนี้ที่ทานข้าวเราครับบรรยากาศเป็นไง
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
แค่นี้มีความสุขแล้วเหรอ
สุดยอดเลยใครจะได้วิวแบบเรา
นี่
หลอกแฟนได้
<laughs> ไม่มีสัญญาณ
ดีนะชิลอยู่กลางลำธาร
นะครับบรรยากาศที่ทานข้าวของเราเนาะในมื้ออันนี้มื้อเที่ยงนะครับผม ชิวๆเลยอะ
มันเป็นบรรยากาศที่ ไม่สามารถเล่าให้ฟังได้ครับของแบบนี้มันต้องมาสัมผัสเอง
นี่ถ้าอยากสัมผัสบรรยากาศนี้ต้องมาที่ไหนครับ
ต้องมาที่ เกาะสะเดิ่งครับทุ่งใหญ่นเรศวร
นี่ชิลจัดนะครับบอกเลยครับว่าบรรยากาศข้าวมื้อเที่ยงเราของเราแบบโคตรฟินนะครับโอเคครับไปกันต่อ ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้ถึงเกาะสะเดิ่งแล้วครับก็ บอกเลยครับว่าตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำเนาะเพราะว่า ฝนตกมาหลายวันติดต่อกันที่สังขบุรีครับอากาศคืนนี้น่าจะค่อนข้างเย็นครับผม อีกไม่ไกลครับ ถึงแล้วครับหน่วยพิทักษ์ป่าเกาะสะเดิ่งครับเดี๋ยว นี่ครับเรามาถึงแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาตั้งแคมป์กันที่นี่หน่วยเกาะสะเดิ่งครับผม
ขอบคุณเบนซ์มาก
เป็นไง
ที่พาพี่มาได้ถึงขนาดนี้
เป็นรถไฟฟ้าคันแรกของโลกที่ลุยผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรครับผม
เออได้ได้นะ
เขาถามเขาแล้วเหรอ
เอ้า
อ้าวเคยมีใครมา
ถามแล้วไม่มี
ไม่มี
เขาบอกคุณคันแรกเลยแล้วคุณมั่นใจใช่ไหมเขาถามอย่างเงี้ย
แล้วคุณตอบเขาว่าอะไร
จะเอาไปอ่ะ ผมอยากลองครับ
นี่
ศรัทธาในออโต้แกรมไหม
นี่
แล้ว
คำนี้ตอนเฮ้ยตอนต้องไปนี่อีกอันนึง
อะไร
เขาระเบิด คำนี้เลย
เชื่อแนวตัวแกรมนี่ไงเชื่อแล้วนี่ไง
นี่เช่แต่ตอนเนี้ยประเด็นหลักคือ เราต้องรีบกางเต็นท์เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตก ตั้งแคมป์
กางเต็นท์
ตั้งกางเต็นท์
แล้วก็ดูสภาพอากาศ
มันตกอยู่แล้ว ถามพี่บอลดีกว่าพี่บอลถ้าฝนตกเอาไง
ก็ต้องดูเนอะมากหรือน้อยว่ากันไปแต่ตั้งกันแล้วนี่เลือกไม่ได้แล้วมันต้อง
นี่ต้องอย่างนั้น
ไม่ได้เอาเต็นท์เอาเต็นท์มาเลยครับ
เอาไม่เอาเต็นท์มา
เอาเปมาครับ
ทุกคนครับเอางี้กางไฟชีตกันก่อนเลย step แรกหัวหน้ามาไงครับ
ถ้ามาแล้วมันนอนสบายก็นอนอยู่บ้านดีกว่า
นี่ รองหัวหน้าว่าไงครับ
ถ้ามาแล้วโหยหาความสบายก็อยู่บ้านเถอะครับ
พร้อมนอนยังครับ
พร้อมครับง่วงมากแล้วครับ
ไฟชีตมี
เดี๋ยวกางไฟชีตก่อน
แต่ลืมขา
ชิบไอ้เหี้ยพี่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับกิจกรรมนี้เลย และแล้วครับหมู่บ้านนกกวักเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เป็นไงครับไฟชิด
ไฟชีตพื้นบ้านนะปวดจะปวดเอาไฟชีตมาเสาไม่เอามา ผมละงง
รู้สึกลำบากไหมในการกาง
จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะชีวิตสบายมาเยอะแล้ว
นี่ครับหลังจากกางไฟชีตเสร็จแล้วก็กางเต็นท์กันก่อนนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ฝนจะตกกี่โมงครับ อันนี้เต็นท์ทัวเล่ทับปุยครับ นอนสบายไหมครับ
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
นี่
อ๋อเมื่อคราวที่แล้วนอนสบาย
สบายไหม
สบาย แต่รอบนี้ร้อนอ่ะ
เฮ้ยกลางคืนหนาว
จริงเปล่า
กลางคืนหนาวจริงอันนี้คุ้นเคยแล้ว อันนี้เต็นท์จากเบียร์แคมปิ้งเต็นท์ครับของ
เบียร์แคมปิ้งเต็นท์
ของอาจารย์โดมนอนได้กี่คน
ไซส์ผมก็4คนสบาย
4คนสบาย คุณครับเขากางเสร็จหมดแล้วครับคุณ นี่มาช่วยเขากางด้วยเหรอครับ
เขาบอกเขาช่วยผมก่อนช่วยผมก่อนผมพี่มันแค่ปล่อยแล้วมันก็เด้งเลยไง
อันนี้เต็นท์รุ่นอะไรครับ
ทูเล่ฮะ
รุ่นอะไรครับ
ไม่รู้อะจำไม่ได้
โอ้โหเสียระบบหมดดูแบบเฟี้ยวมากเลยรุ่นเนี้ย
งานกันชน
กันชน ARB วันนี้เขาพูดเรื่องกันชนมากี่รอบ
น่าจะไปเกือบร้อยละ
กันชนนะ
ใจมากเฮ้ยพอเขาใส่ ARB เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาขับคนละสไตล์เลยนะ
ขับไม่ระวัง
แรงจัดเลย
ชนแรกเลย นี่ครับ นี่วัยรุ่นจิปเปอร์เต็นท์เสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วครับ อากาศวันนี้เริ่มรู้สึกสดชื่นเหมือนจะได้รับความลำบากฝนทำท่าจะมา แต่ก็ถือว่า success ครับเพราะว่าเราตั้งใจมาลำบากอยู่แล้วถ้าสบายก็นอนอยู่บ้านดีกว่า
นี่
นี่แหละคือสิ่งที่เราหาซื้อไม่ได้ที่พารากอน
นี่
มื้อเย็นทำอะไรครับ
วันนี้มีสเต็กเนื้อครับแล้วก็มีเนื้อย่างครับนู่น ฝั่งบ้านออโต้แกรมเขาเปิดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเปิดนะครับขณะนี้เวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นครับฝนก็ใกล้ตกแล้วครับผมก็ถึงเวลาทำอาหารครับนี่เตรียมครับ เมนูเราเมนูแรกอันนี้แค่เมนูแรกนะอันนี้เนื้อโกเบเสียบไม้นำเข้าจากออสเตรเลีย
โกเบมันญี่ปุ่นพี่
ถ้าเกิดกลิ่นมันออกกล้องได้นะบอกเลยว่าทุกคนจะต้องน้ำลายไหลกับเมนูนี้ครับ เสียงนี่อุณหภูมิประมาณ 120 องศาจี่ลงไปที่เนื้อครับเสียงจะดังสู้ ฟังเสียงเนื้อพร้อมกันครับ เป็นไง กินไปชิ้นเดียวนะคุณจะหยุดกินต่อไม่ได้ครับผมนะครับ มื้อเย็นเราเนื้อเสียบไม้ อร่อยมากครับอร่อยไหมครับ
อร่อยนะครับบอสนุ่นคัดสรรมาให้
ครับ
สนับสนุนโดยแม่นุ่น
ใช่ครับถึงเนื้อมันจะมีกลิ่นแปลกๆแบบ น้ำแข็งไม่ถึงก็ถือว่าโอเคนะครับณเวลานี้ครับหมู่บ้านนกเพนกวินเรา ฝนได้ตกอย่างเป็นทางการแล้วครับผม น้องแนงนอก
ในรถสิครับ
นี่
เนื้อที่ดีอะครับแค่เกลือกับพริกไทยก็พอ
คือไอวิทย์ตอน
นี่ครับพริกไทยดำ
ไม่มีอะไรจิ้มเลย
จิ้มเนื้อมา
นี่
เป็นไง มันอาจจะแบบน้ำแข็งไม่ถึงไปนิด
จัดดิหนึ่งเปิบ
พวกไข่หมดนึกว่าจะเอาขาดไหมแต่แบบ
ไม่ได้เหมือนจะไม่สุกครับ
ฟังดีๆนะกระทะเหล็ก
กระทะ
นี่อ่ะ
ไงไงมีระดับมิชลิน
นี่ ได้แล้วครับ
ตั้งชื่อหน่อยฮะ
มาม่าสิ้นคิดครับ
อร่อยให้6สกปรกให้10
ใช่
กินยา
ลำบากเลยลำบาก
ดีขึ้นนะสมองดีขึ้นแล้ว
ยังไงพี่ยังไง
ยังไงรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติ
ไม่อร่อย
อุ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้าเหมือนดี
เอ้ย
นิ่งว่ะนิ่งว่ะ
เฮ้ยมีการคิดนิดนึง
เฮ้ยอย่าคายนะ เธอคายตีนะห้ามคายนะห้ามคายนะ เธอคายตีนะ
ก็ใช้ไฟทีนะ
นี่
ทำให้เส้นเนี่ยนุ่ม
โถมันต้องมีสูตร
รวมกับการที่เขาลืมน้ำมันเมื่อกี้มันทำให้น้ำมันมากบตอนหลังแล้วเส้นอยู่ยังมันอยู่
นี่
MasterChef ว่ะ
ไข่เขาโยนเข้าไปตอนนี้ นาทีที่3ใช่ไหม
ใช่ครับนาทีที่3กว่านาที5วิ
มันเลยทำให้ไข่เนี่ยมันมีความแบบละมุนคุณลองอ่ะ
ผมไม่เอาดีกว่า ผมไม่ใช่นักชิม
ให้
นี่
นักชิมระดับประเทศครับ คุณปอนครับเป็นไงครับ
ลองชิม
หอมน้ำมันไวๆครับ
เฮ้ย
รอเพิ่งไป
เลยวิเคราะห์หน่อยเดี๋ยวรอให้คัดก่อนจะพูด
อันนี้มาม่ารอบวง
มาม่าทั่วไป ไปเลยไม่มีรสชาติด้วย
ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ กับการนอนใจกลางป่าใหญ่ครับทุ่งใหญ่นเรศวร เจอกันพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ที่ใจกลางผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเนาะก็ ทุกคนกำลังเริ่มตื่นกันครับกับหมู่บ้านนกเพนกวิน
อันนี้เมนูอะไรครับ
ตอนนี้เป็น แฮมเบอร์เกอร์ครับ เป็นเนื้อนำเข้าจากอเมริกาฝั่งใต้ครับขนมปังมาจาก รถตักนะครับแมคโครนั่นเอง
โอ้โหมุกแม่งโคตรล้ำอ่ะ
เป็นเมนูกินกันตายนะครับมีอะไรก็กินไปเพราะเราใช้ชีวิตอยู่ในป่าเราต้อง
การเดินทางของเราก็ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับที่หมู่บ้าน ไร่ป้า
ไปกันต่อ
ไปปะ
ไปครับ
รถไฟฟ้าจะไปต่อ
แบตยังเหลือตั้งเยอะ
เขาบอกข้างในโหดนะ
แต่ข้างในไม่มีที่ชาร์จนะ
มีที่ชาร์จปะ
ไม่มีนะ
เอ้า
แต่ผมมีที่ลาก
มีที่ลาก
ผมก็พร้อมลากถ้าพี่ให้ผมลากผมก็พร้อมลากครับเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
เรากำลังเดินทางกันเข้าไปสู่ หมู่บ้านที่ไร่ป้าครับผมนี่ครับนี่ เส้นทางก็
เตรียมใส่โหมด ดีลื่นไปได้เลยครับ
โหดนิดนึงครับแล้วทำไมจี๊ปติดหลายรอบแล้วครับผม
เหตุเกิดจากคันเร่งเบาเกินไปครับลื่นยางมันลื่นครับ
เจคู่ขึ้นไปได้เหรอ
มันลื่นอ่ะ คันเร่งเบาไปคันเร่งเบาเกินไป เกียร์ข้างหน้าเพลาขาดหรือเปล่า
ล้อหน้าไม่หมุนเลยอ่ะ
ขอทีมงาน3 คนครับ
ไอ้โดมว่ากลับเหอะเธอ3 คนขนาดนี้ทุกตลอดทางอ่ะ พามาเป็นภาระแท้ๆทำไม
น็อตขาดเลยโอ้ดู
หลุดได้ไงพี่บาย
ไม่รู้ผมขับมาเมื่อกี้อยู่ๆมันก็สั่น แล้วผมก็ลงมาดูทิ้งแล้วผมนึกว่ายางรั่ว
สรุปว่า
มาอีกล้อหลุดปุ๊กเลย
ล้อหลุดท่าไหนนะ ตัวผู้หายไปตัวเลยว่ะ
เดี๋ยวพูดงี้เดี๋ยวกลับไปเลิกคบลบเฟซเลย
อันนี้หลุดเป็นคอนเทนต์หรือหลุดจริง
อันนี้หลุดจริงครับ ตอนแรกข่าวมาก็บอกว่ารถเพื่อนพังคือความสุขของเราครับแต่ตอนนี้รถตัวเองพังรู้สึกเป็นทุกข์แล้ว
ลุยต่อปะเนี่ย
ไปอยู่แล้วโถ่ เครื่องหลุดอะผมถึงยอม
นี่ต้องอย่างนั้นจบทริปครับทริปนี้สนุกสนานมากครับสำหรับทริปทุ่งใหญ่นเรศวรก็ฝากติดตามด้วยครับว่าทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนครับกับ แก๊ง วัยรุ่นเที่ยวป่าครับผมนำทีมโดยเลสบอยครับผม
ไปแล้วครับผม
บ๊ายบายอ่ะก็ซ่อมรถเสร็จแล้วครับก็ฝากติดตามด้วยครับว่า ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนทริปนี้สนุกมากครับกับเที่ยวกับเพื่อนๆ and the gang ใจกลางใช้ชีวิตอยู่ใจกลางผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรบอกเลยครับเป็นอะไรที่ โคตรสนุกครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับคลิปหน้าไปเที่ยวไหนครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
ไปกันต่อ
เอ๊